You are listening to Geek Forever podcast. Open your world with technology. This is Geek Daily.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดดลบล็อกนะครับ และนี่คือรายการ Geek Daily นะครับ รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวอัปเดตใหม่ๆทางเทคโนโลยีรวมถึงเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับสำหรับใน อี พี นี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยนะครับ เมื่อนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ผลิตผิวหนังอิเล็กทรอนิกส์แบบใหม่นะครับที่สามารถตอบสนองต่อความเจ็บปวดได้เช่นเดียวกับผิวหนังของมนุษย์นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าจะเป็นการเปิดทางไปสู่อวัยวะเทียมแขนขาเทียมที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีความชาญฉลาดมากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่รุกรานในการปลูกถ่ายผิวหนังนั่นเองนะครับ อุปกรณ์ต้นแบบเนี่ยพัฒนาโดยทีมงานที่มหาวิทยาลัย อาร์ เอ็ม ไอ ที ในเมลเบิร์น ออสเตรเลียนะครับ โดยอุปกรณ์ตัวนี้จะเลียนแบบการตอบสนองตอบกลับของร่างกายในทันที แล้วก็สามารถตอบสนองต่อความรู้สึกเจ็บปวดด้วยความเร็วแสงนะครับ เช่นเดียวกับสัญญาณประสาทที่เดินทางไปยังสมองของมนุษย์เรานั่นเองนะครับ ซึ่งศาสตราจารย์มาดูบัสคารานะครับ หัวหน้านักวิจัยได้กล่าวว่าต้นแบบตัวนี้เนี่ยสามารถตรวจจับความเจ็บปวด ถือว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญนะครับของเทคโนโลยีชีวภาพการแพทย์ยุคต่อไป รวมถึงเทคโนโลยีทางด้านหุ่นยนต์อัจฉริยะนะครับ ต้องบอกว่าผิวหนังเนี่ยเป็นอวัยวะที่รับความรู้สึกที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายของเรานะครับ โดยมีคุณสมบัติที่ซับซ้อนซึ่งออกแบบมาเพื่อเป็นการส่งสัญญาณเตือนอย่างรวดเร็วเมื่อมีส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายที่ได้รับบาดเจ็บนั่นเองนะครับ ซึ่งเราเนี่ยรับรู้ถึงสิ่งต่างๆตลอดเวลาผ่านทางผิวหนัง แต่ว่าการตอบสนองต่อความเจ็บปวดของเราเนี่ยจะถูกแตะไปในบางจุดเท่านั้นนะครับ เช่นเมื่อเราสัมผัสสิ่งที่ร้อนเกินไป หรือว่าสิ่งที่แหลมคมเกินไปนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าไม่มีเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ใดที่สามารถเลียนแบบความรู้สึกความเจ็บปวดของมนุษย์ได้อย่างแนบเนียนจนถึงตอนนี้นะครับ ซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยผิวหนังเทียมของศาสตราจารย์มาดูบัสคาลานจะตอบสนองทันทีเมื่อเจอกับความร้อนหรือความเย็นในระดับเกณฑ์ที่มีความเจ็บปวด ต้องบอกว่าเป็นก้าวสำคัญมากๆนะครับในการพัฒนาระบบป้อนกลับที่ซับซ้อนในอนาคต ซึ่งเราจำเป็นต้องทำการสร้างขาเทียมแขนเทียมแบบอัจฉริยะนะครับ แล้วก็รับรู้ความรู้สึกเหมือนกับมนุษย์มากยิ่งขึ้น ซึ่งแน่นอนนะครับมันเป็นการเปิดทางไปสู่การพัฒนาหุ่นยนต์อัจฉริยะอย่างแท้จริงนะครับ เมื่อหุ่นยนต์เนี่ยสามารถที่จะรับรู้ความเจ็บปวดได้เหมือนกับมนุษย์เรานั่นเองในอนาคตนะครับโดยทางทีมวิจัยเนี่ยยังได้พัฒนาอุปกรณ์ที่ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบยืดได้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะรับรู้และก็ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิและความดันได้เช่นกันนะครับ โดยบัสคาลานนะครับ ซึ่งเป็นผู้นำร่วมของกลุ่ม Functional Material และก็ Microsystem ของ อาร์ เอ็ม ไอ ที กล่าวว่าต้นแบบการทำงานทั้งสามเนี่ยได้รับการออกแบบมาเพื่อสร้างคุณสมบัติหลักของความสามารถในการตรวจจับผิวหนังในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับซึ่งด้วยการพัฒนาต่อไปเนี่ยผิวหนังเทียมที่มีความสามารถในการยืดได้เนี่ยอาจเป็นทางเลือกในอนาคตสำหรับการปลูกถ่ายผิวหนังที่ไม่มีการรุกรานกับการปลูกถ่ายซึ่งวิธีการแบบเดิมเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้หรือมันใช้งานไม่ได้ผลนั่นเองนะครับและทางทีมนักวิจัยเนี่ยต้องการพัฒนาเพิ่มเติมเพื่อผสานรวมเทคโนโลยีนี้เข้ากับการใช้งานด้านชีวการแพทย์นะครับแต่ปัจจัยพื้นฐานคือความเข้ากันได้ทางชีวภาพและความสามารถในการยืดได้เหมือนผิวหนังมนุษย์จริงๆนั่นเองนะครับสำหรับวิธีในการทำผิวหนังอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้นะครับเป็นงานวิจัยใหม่ที่ตีพิมพ์ใน Advanced Intelligence System นะครับโดยได้รับการจดสิทธิบัตรชั่วคราวโดยรวมเอาเทคโนโลยีสามอย่างที่ทีมงานได้ทำการบุกเบิกและก็จดสิทธิบัตรไว้ก่อนหน้านี้นะครับสิ่งแรกก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ยืดหยุ่นได้นะครับเป็นการรวมวัสดุออกไซด์เข้ากับซิลิคอนที่เข้ากันได้ทางชีวภาพเพื่อให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยโปร่งแสงไม่แตกหักแล้วก็สวมใส่ได้บางเหมือนกับเราพิมพ์สติกเกอร์ลงบนผิวหนังนั่นเองนะครับสองก็คือการเคลือบสารที่มีปฏิกิริยาต่ออุณหภูมิซึ่งสารที่เคลือบเนี่ยที่สามารถปรับเปลี่ยนได้เองเนี่ยมีความบางกว่าเส้นผมมนุษย์ถึง หนึ่งพัน เท่านะครับโดยอาศัยวัสดุที่เปลี่ยนรูปไปตามความร้อนนั่นเองนะครับส่วนที่สามก็คือหน่วยความจำเลียนแบบสมองนะครับโดยเซลล์หน่วยความจำอิเล็กทรอนิกส์ที่เลียนแบบวิธีการที่สมองใช้หน่วยความจำระยะยาวเนี่ยเพื่อเรียกคืนแล้วก็เก็บข้อมูลที่มีมาก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าต้นแบบของเซ็นเซอร์ตัวผิวหนังอิเล็กทรอนิกส์ตัวใหม่เนี่ยเป็นการรวมเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ยืดได้แล้วก็เซลล์หน่วยความจำระยะยาวรวมถึงเซ็นเซอร์ความร้อนแล้วก็มีการเคลือบสารที่ตอบสนองต่ออุณหภูมิในขณะที่เซ็นเซอร์ความเจ็บปวดเนี่ยได้รวมเทคโนโลยีทั้งสามเนี่ยเข้าไว้ด้วยกันนะครับถือเป็นงานวิจัยที่น่าสนใจมากๆนะครับโดยอาตาลามานะครับนักวิจัยหนึ่งในนักวิจัยนะครับกล่าวว่าเซลล์หน่วยความจำในแต่ละตัวที่อยู่ในต้นแบบเนี่ยมีหน้าที่ในการกระตุ้นการตอบสนองเมื่อพบกับความดันความร้อนหรือว่าความเจ็บปวดเมื่อถึงเกณฑ์ที่กำหนดนั่นเองนะครับซึ่งทางทีมงานเนี่ยได้สร้างเซ็นเซอร์แบบอิเล็กทรอนิกส์ตัวแรกขึ้นมาโดยจำลองลักษณะสำคัญของระบบประสาทที่ซับซ้อนของร่างกายนะครับระบบทางเดินประสาทแล้วก็ตัวรับที่ขับเคลื่อนการรับรู้สิ่งเร้าทางประสาทสัมผัสของมนุษย์ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าความเจ็บปวดหรือว่าเซ็นเซอร์ที่สามารถ detect ความร้อนความเย็นแล้วก็ส่งมาที่หน่วยประมวลผลซึ่งเปรียบเสมือนสมองของมนุษย์เราถือว่าเป็น เทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจมากๆ ต้องบอกว่าในขณะที่เทคโนโลยีที่มีอยู่บางส่วนเนี่ยได้ใช้สัญญาณไฟฟ้านะครับเพื่อเลียนแบบความเจ็บปวดในระดับต่างๆนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ใหม่เหล่านี้เนี่ยสามารถตอบสนองต่อแรงกดอุณหภูมิ ความเจ็บปวดที่แท้จริงนะครับ แล้วก็ให้การตอบสนองทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เหมาะสม ซึ่งมันเป็นการเลียนแบบการทำงานของผิวหนังมนุษย์ได้อย่างแนบเนียนที่สุดนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าผิวหนังเทียมตัวนี้เนี่ยสามารถรับรู้ความแตกต่างระหว่างการใช้นิ้วแตะเบาๆหรือการใช้นิ้วแทงตัวเองโดยบังเอิญนะครับซึ่งเป็นความแตกต่างที่สำคัญที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้นะครับซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากสภาวิจัยแห่งออสเตรเลียและก็ดำเนินการที่ศูนย์วิจัยไมโครนาโนที่ทันสมัยของ อาร์ เอ็ม ไอ ที สำหรับการสร้างสิ่งประดิษฐ์นาโนและสร้างต้นแบบของอุปกรณ์ด้วยเทคโนโลยีใหม่เหล่านี้นั่นเองนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆนะครับว่าในอนาคตเนี่ยเราจะได้สร้างพวกแขนหรือขาเทียมนะครับสำหรับผู้ที่พิการนะครับที่สามารถที่จะรับการตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆที่มาจากสิ่งแวดล้อมโดยรอบจากที่เดิมเนี่ยเมื่อเราสวมใส่ขาเทียมแขนเทียมเข้าไปเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถรับรู้สิ่งนี้ได้เหมือนกับที่เรา มีแขนขาจริงๆที่มีผิวหนังจริงๆนะครับที่คอยรับรู้สิ่งเร้าเหล่านี้นั่นเองนะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการพัฒนาตัวนี้เนี่ยจะนำไปสู่การพัฒนาหุ่นยนต์นะครับในอนาคตที่อาจจะเลียนแบบความรู้สึกของมนุษย์มีความรู้สึกขึ้นมาจริงๆนะครับกับความเจ็บปวดหรือสิ่งเร้าต่างๆนะครับที่มนุษย์เราได้เจอมันนั่นเองนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยหุ่นยนต์ก็สามารถที่จะรับรู้ถึงความรู้สึกนี้ได้นั่นเองนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับเทคโนโลยีผิวหนังอัจฉริยะตัวนี้นะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบเรื่องราวไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางเทคโนโลยีใหม่ๆเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆสามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ